ผม ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์มนตรีตู้จินดา ประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองกลุ่มสุขภาพ ภาวะโภชนาการและก็ ทางด้านสุขาภิบาลอาหารเนี่ย ของเรายัง ล้าหลังและ ไม่สมบูรณ์นะครับจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น สถาบันโภชนาการของมหาลัยมหิดลกระทรวงศึกษา ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสถาบันองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะสร้างเกณฑ์ ในการที่จะพัฒนาเกี่ยวกับด้านโภชนาการสุขาภิบาลของเด็กให้ดีขึ้นนะครับ จากการสัมมนาดังกล่าวก็ได้เริ่มโครงการ พัฒนาเด็กไทยให้เต็มศักยภาพด้วยอาหารและโภชนาการ แล้วก็ มีสถาบันโภชนาการของมหาลัยมหิดลเป็นแกนในการดำเนินการทางวิชาการ ได้ดำเนินการในพื้นที่ทั่วประเทศ ก็เป็นการที่พัฒนาทางด้าน อาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาวะโภชนาการและสุขาภิบาลให้เด็กนักเรียนทราบ ถึงว่าความสำคัญในการที่จะ ทานอาหารให้ครบหมู่ความสะอาด เพราะนั้นรวมการดำเนินการทั้งหมด ที่เราทำนะ เป็นโรงเรียน เก้าสิบเจ็ด แห่ง นะครับ ทั้งสี่ภูมิภาค ส่งผลให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ประมาณแสนคน แล้วก็ทำให้คุณภาพ เด็กเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งตนเอง ครอบครัวและก็ชุมชนนะครับ ผมมีความภูมิใจมากในการที่เป็นวุฒิอาสาในโครงการพระราชดำริเนี่ย นะครับและรวมทั้งเพื่อนฝูงในกลุ่มของเราในวุฒิอาสาประมาณ หกสิบ คนเนี่ย ตั้งอกตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มที่สนองพระเดชพระคุณ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ถูกต้อง นะครับเด็กรุ่นใหม่จะได้มีสุขภาพแข็งแรงสติปัญญาดี ช่วยในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ